สวัสดีครับพ่อพบกับผมในช่อง TEAM 2831 นะครับผม และทุกท่านก็อยู่ในเกม War of Warship นะครับผม เฮ้ย War of Tank <laughs> War of Tank War of Tank นะครับผม คลิปตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาเล่นรถถังเหมือนเดิม map แรกผมก็จะเล่นเหมือนเดิมเลย รถถัง M4 A3 E8 Sherman รถถังคู่ใจของผมเนาะ เชอร์แมนอีกแล้วเหรอ มีเสียงเกมแป๊บ เกมโคตรดัง บอกเลย เราอยู่กันแมปแรกดูดิว่าผมจะรอดไหมวันนี้ คลิปที่แล้วก็นะ ตายยับเลย แต่อย่างน้อยเราก็ฆ่าได้มั่ง Go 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 ลุยกันเลยเพื่อน โอ้รถถังก้อนหนา เพื่อน <laughs> เดี๋ยว ยิงป้อมเรายิงไม่ได้ปืนเราไม่สามารถเล็งได้ ฮัลโหล นี่แหละขอเด้อเพื่อน หามายิงไง เฮ้ยที่บึ้ม แรงต่ำโอเค โหบินเลย โย่ MC เอ้ยโย่เชอร์แมนอังกฤษ เรียบร้อยลืมไปเลย โอ้ยเจ็บหน้าดูเลยเพื่อน ขอซ้ำอีกดอกหนึ่ง โอ้ยเอาระเบิด ไม่แรงเลยเพื่อน เรียบร้อยแตก เก็บไป3เยี่ยม โหพวกปืนอะไรมาเล่นวะเนี่ยทำไมมันยิงเบาจังอะฮะ ธรรมดารถถังผมยิงได้มา 75 damage รอลัดอ้าวไม่ทัน เฮ้ยเวน จะใจ M6 แล้วเพื่อน แรงสูงก็ กันนะ โอ้ยแต่ โอเค วู้ โอเคเรามาอยู่กับอีกแมปหนึ่งนะครับผมกับรถถังญี่ปุ่นไทยนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้จะมีบันไซไหม <laughs> ผมใช้รถถังญี่ปุ่นทีอะไรผมชอบบันไซ บันไซก็คือการวิ่งเข้าไปชนเลย โอ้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 ยถอยก่อนถอยก่อนมายิงเจ็บยิงเจ็บเอาเรื่องอยู่เด้อ เฮ้ยรถถังฝรั่งเศสหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยผมคิดออกอะคลิปหน้าทำบันไซมาบันไซชาร์จเลย น่าสนุกนะ โอ้ ขยับไม่ได้ โอ้ยชอบรุมยิงจังเลยฮะเพื่อน โอเคมา ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้รถถังรุ่น T34 85 นะครับผม รถถังโซเวียต จัดว่าเครื่องผมร้อนมากเดี๋ยวผมขอไปปิดหน้าต่างแป๊บนะ บ้านผมแถวนี้มันร้อน เลยมักจะปิดหน้าต่างเวลาเล่นเกม ไอ้ร้อนมันทำให้เครื่องผมร้อนมากแล้วมันจะกระตุก โอเคไปลุยกันเลยลุยกันเลย อ้าว รุ่นต่อหน้าเพื่อน โอ้โหนึกว่ายิงได้ อย่าโหดได้หมดอย่าไว้ชีวิตข้าด้วยเอ้ยไว้ชีวิตเราด้วย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว จังหวะที่มันติดกระสุนอยู่ ถอยถอยถอย M6 M6 ไป เอ้ยไม่ใช่ M1 ไว้ชีวิตเราด้วย โอ้ย บันไซ โอ้ แมปเมื่อกี้นี้ผมโดนบันไซชาร์จเฉยเลย โดนบันไซชาร์จโอ้ เจ็บหนัก เฮ้ยตอนนี้มีรถถังญี่ปุ่นตั้ง3คันเนี่ย ต้องมีชนกันบ้างแล้วล่ะอย่างเงี้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น แตกคนเดียว งานแตกแล้วเพื่อน เออ นี่166น่าจะเจ็บหนัก แตก ยืนยันยืนยัน ดูกันต่อเลยเพื่อน เพนโทบันไซชน6เหรอ หายละ ต้องเป็นครับ อยากจะเล่นมุกอีกเดี๋ยวได้แตกแน่ Thank you thank you เพื่อน เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนเฮ้ย ยาย กระตุกกระตุกกระตุกแล้ว แตก ลองดูความร้อนมันนะ โอ้โห43 <laughs> ร้อนจัดแล้วรีแสงอ่ะ โอเค โอเคมา เรามาอยู่กับรถถังเชอร์แมน หลังจากที่ผมโดนย่ำยีมาหลายคันละ ไปกันเลยอู้ล่ะพอใจแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแตก เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็มีไทเกอร์มาช่วยด้วย ป้อมปืนเราเกาะหนา มันยิงเราไม่เข้าหรอก อุ้ยถังน้ำมัน กลับมาจะยิงถังน้ำมันให้แตกเลย มันจะโผล่แค่หัวปืนเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นไร ยิงไม่ได้เลยเพื่อนเราชิวๆจะหนีไปไหน จีใส่สิ จะไปไหนเพื่อน เรียบร้อยแตก เกาะหนาใช่ไหมเกาะหนานักใช่ไหม เอานี่ไปกิน เฮ้ยเอียงข้างฮะเอียงข้างฮะไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนแรงสูง เกาะหน้าหนา เอาสลับยิงสลับยิงเอาเด เองหันหน้ากูก็ใช้เกาะหนาเฮ้ยใช้กระสุนเจาะเกราะยิงอ่ะ ยิงเราไม่เข้าเพราะว่าเราโผล่แค่หัวปืน4 3 2 1ตายอ่ะ สวยละ บรรจุให้ไว เรียบร้อยหัวหลุด แจมแจมแจม จุดซ้ำจุดซ้ำนี่ว่า เกาะหนานะใช่ไหม ปืนใหญ่ sniper ปืนใหญ่ sniper เรียบร้อย โอ้โหบึ้มต่อหน้า โอเคยืนยัน โอเคมาตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่รถถังเชอร์แมนนะแต่มันเป็นรถถังตระกูลเดียวกันนะ รถถังอเมริกา ผมเห็นว่าคันนี้ขับไวกว่าเลยกะว่าจะเอาไว้สำหรับบันไซชาร์จ ถึงแม้จะไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ตามเราก็สามารถบันไซชาร์จได้ เจอศัตรูละมา รถถังจีนเกาะกากจะตาย เอาจริงรถถังจีนมันก็ไม่ต่างอะไรจากโซเวียตอะเพราะว่ามันเป็นรถถังเดียวกัน อันนี้ไทป์8หรือจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ว่า T30 เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกัน ยิงแรงนักใช่ไหม ยิงแรงนักใช่ไหม อันนะเขาวะ แม่งเอ้ย ถือว่าโชคร้ายไปออกศึกยังไม่ทันได้สู้ตายซะก่อน มา แมปสุดท้ายละมา ปิดท้ายด้วยรถถังญี่ปุ่น รับรองว่ามีเละ รู้เหรอเปล่าผมเนี่ยแหละเละ <laughs> ตอนระหว่างผมเล่นผมก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เพราะว่าผมดูการ์ตูนอยู่ด้วย ผมดูการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ด้วย <laughs> จาก YouTube เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคมาละ ไอ้หยา เปลี่ยนแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยไม่เอาไหนคันนั้น ยิงไม่เข้าไม่เป็นไร เข้ามา บันไซ โอ้ไทเกอร์ เราน่าจะยิงเข้าอยู่มั้งคันนี้ เข้าเราสามารถยิงเข้าได้ มันเล็งเรามันเล็งเรามันเล็งเราอยู่ตอนนี้ โอ้แตก โอ้ทำไมรถถัง เกียร์มาเยอะจังเลยวะเหนื่อยเลยนะเนี่ย แล้วอย่างเราไม่สามารถยิงเข้าได้ด้วย เหนื่อยใจ เทนโฮ บันไซ ชนยิงอ้าวไม่โดน ลืมไปโชคดีที่ว่าเรารอด โอ้โคตรเยอะเลย เอ็นโอ I got you โอ้โหเวรกรรม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปในวันนี้รถถังเด้อ ครั้งนี้ตายรัวๆแต่ก็พอฆ่าได้มั่งอะนะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับไปละ